จากเรื่องของราคายางพาราที่สูงขึ้นนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางพาราพอจะยิ้มได้ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวไปคุยกับทางด้านของเกษตรกรมีมุมมองแนวคิดต่อเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ
คุณสงวนสัพพโสครับประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพาราภาคกลางและภาคตะวันออกอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณสงวนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสอบถามถึงราคายางพาราแต่ละประเภทก่อนตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ราคาดีขึ้นทุกตัวขึ้นในรอบสิบปีเนี่ยครับยางแผ่นลมควันขึ้นมาถึงเจ็ดสิบกว่าบาทครับ
อืม
คือตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
แล้วทีนี้ว่ายางแผ่นดิบก็ขึ้นมาถึงเกือบเจ็ดสิบบาทแล้ว ยางน้ำก็ขึ้นมาหกสิบสี่หกสิบห้าบาทนะฮะตอนนี้
โอ้ ก่อนหน้านี้เนี่ย
สำหรับก้อนกล้วยก็
จะจำได้ไหมครับตอนลงไปต่ำสุดเนี่ยมันถึงขนาดไหน
ตอนที่ลงมาต่ำสุดเนี่ยยางไอ้น้ำยางสดนี่เหลืออยู่ที่สามสิบสองบาทสามสิบบาทอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วก็ยางแผ่นก็เหลืออยู่แค่สี่บางทีลดลงมาต่ำกว่าสี่สิบยังมีเลย
เออ
ยางก้อนถ้วยกิโลละสิบกว่าบาทนะครับ <coughs> ตอนนั้น
เออ ก็
สิบแปดสิบเก้าบาทนะ
ก็ที่ชาวสวนก็บอกสามโลร้อยไม่ถึงนะแต่ก่อนเป็นงั้นมีจริงนะ
ใช่ใช่ครับมันเป็นห้าโลร้อยอ่ะ
ห้าโลโอ้โหตายแล้วห้าโลร้อยเคยมีจริงแต่ว่าณปัจจุบันนี้เจ็ดสิบบาทกว่าทั้งนั้นเลย
ห้าโลร้อย
อ่ายางแผ่นลมควันครับเจ็ดสิบกว่าตอนนี้
อืมอืม อืมอืมอืมเป็นไงบ้างครับพอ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 ราคาขึ้นมาอย่างนี้
แล้ว ก็ก็ดีครับเพราะว่าเกษตรกรก็ทำให้เราเท่ากับว่ามันไม่ขาดทุนนะเพราะปกติที่เราทำมาในรอบหลายปีเนี่ยมัน
อืม อืม
คือเราได้มันต่ำกว่าทุน
ครับ
ขายได้ในราคาต่ำกว่าทุน
อืมโอ้โหพอช่วงสิบปีที่ผ่านมาราคายางพาราเป็นอย่างที่ว่าเนี่ยสามโลร้อยห้าโลร้อยอย่างนี้คนเขาไม่หนีไปปลูกอย่างอื่นหมดแล้วพื้นที่ปลูกยางลดลงไหมฮะ
พื้นที่ปลูกยางลดลงครับคนที่ส่วนมากคนที่เขามีน้ำเนี่ยเขาก็หันไปปลูกทุเรียนปลูก
อ่า
อะไรอย่างอื่นแต่ว่าพื้นที่ที่มันไม่สามารถมันไม่มีน้ำเขาก็ต้องคงรักษายางนี้ไว้อยู่นะ
ครับ ก็เรียกว่ากัดฟันทนไปไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็คือเอาก็พยายามทนไปตามอาชีพของตัวเองที่มีอยู่
มัน อืม ครับเอางี้ในในมุมมองเนี่ยมองว่าปัจจัยที่ทำให้ราคายางพาราในส่วนที่มันสูงขึ้นปรับตัวขึ้นเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรบ้างครับ
ตามที่ผมมองมาตามประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่การบริหารการจัดการนะ
อืมอืม
เพราะว่ารู้สึกว่าคือท่านประธานบอร์ดคนใหม่ดรเพิดเพิกเลิศวังพงษ์เนี่ย
ครับ ครับ
คือเขาเข้าใจเรื่องยางดีอะ
อืม
แล้วก็การที่การที่รัฐบาลไปสกัดกั้นยางที่เข้ามาจากพม่าเนี่ยเพราะว่ายางจากพม่าเนี่ย
อ่า
เข้ามาปีหนึ่งประมาณสองแสนสามแสนตันนะต่อปีเนี่ย
เออ ถ้าถ้า
มันเมื่อเมื่อสกัดสกัดทำมันก็ทำให้ราคายางในประเทศมันกระเตื้องขึ้นได้
เออ ก่อนนี้มาจากพม่าประมาณสองแสนตันเนี่ยถ้าเทียบกับที่เราผลิตภายในประเทศเนี่ยมันมันสักเท่าไหร่ฮะ
ของเราที่ผลิตได้ในประเทศประมาณสี่ล้านสี่ล้านสองแสนตันนะประมาณ
โอ้เพราะเพราะนั้นเนี่ยเข้ามาสองสามแสนมันก็ถือว่าก็มากอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าต้นทุนของเขาถูกกว่าแล้วก็ราคายางของเขาถูกกว่าเนี่ยมันก็มาฉุดยาง
อืม
ยางของเราคุณภาพสูงแต่ว่ามันพอยางคุณภาพต่ำเข้ามามันก็มาฉุดยางเราลงไปได้
อืม ครับครับเอาแปลว่าแน่นอนแหละอันดับแรกสำคัญที่สุดคือคนบริหารจัดการเนี่ยคือรู้ปัญหาเห็นว่าปัญหาอยู่ตรงไหนถูกไหมฮะเลยเข้าไปจัดการถูก
ครับครับ ใช่ใช่
อืมมีปัจจัยอื่นไหมฮะเช่นตอนนี้ผลผลิตยางในตลาดว่าตามจริงก็ไม่ได้มากถูกไหมฮะ
มันคือคือที่จริงอ่ะนะตามตามที่ผมดูมาเนี่ยอย่าเอาเอายกตัวอย่างของจังหวัดตราดเนี่ยนะปกติในแต่ละปีเนี่ยยางก็ประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นกว่าตัน
ครับ อืม
ปีนี้ว่ามันลดลงมาที่โค่นทุเรียนไปเยอะๆเนี่ยมันก็ยังประมาณสี่หมื่นหกพันกว่าตันนะ
อืม
มันก็หายไปไม่ได้มากเท่าไหร่อ่ะ
คืออืม มันลดลงจริงแต่ว่าก็ไม่ได้มากจนเป็นนัยสำคัญขนาดนั้น
ใช่ ใช่มันไม่ได้มากจนถึงขนาดเป็นนัยยะที่ว่าเออจากห้าหมื่นลดลงมาเหลือสองหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยเออมันยังยังมีนัยยะสำคัญแต่นี่มันลดไปแค่พันกว่าตันเนี่ยผมว่า
เออ อืม อืมก็นิดหน่อย
มันอยู่ที่การบริหารการจัดการมากกว่า
อืมครับบางคนบอกก็อย่างนี้พี่สงวนมันเป็นช่วงต้นยางผลัดใบจริงไหมฮะ
มันเป็นอย่างนี้ทุกปียางผลัดใบเนี่ยแต่คือคือในระยะสี่ห้าปีที่ผ่านมายางผลัดใบมันก็อย่างนี้แหละ
อืม
แต่ราคามันไม่ได้เหมือนปีนี้ไงผมถึงบอกว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาบริหารด้วยไง
อืม อ่า ใช่ เออคือบอกว่าผลัดแต่มันผลัดทุกใบไม่ใช่สิบปีเพิ่งจะผลัดปีนี้เมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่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 เพราะบาง
<laughs> มันผลัดมาทุกปี
บางคนก็ถามผมว่าเอ้ยโรคยางร่วงผมบอกมันร่วงมาเป็นสิบปีแล้วโรคใบร่วงอ่ะ
เออ มันไม่ได้เพิ่งลวกปีนี้
อ่า มันไม่ใช่เพิ่งร่วงปีนี้ผมบอกว่าคือเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาคนที่เขาบริหารจัดการผมบอกว่า
เออ ใช่
ในในมุมมองของผมผมผมอย่างนี้ก็คือผมในฐานะที่เป็นประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรของภาคตะวันออก
เออ
ก็ย้ำอยู่เสมอกับสมาชิกนะว่าทำยังไงเราจะบริหารการจัดการให้ดีขึ้นได้ไง
อืมอ่าอันนี้เราต้องเราต้องให้ข้อมูลกันจริงๆแน่นอนมันเป็นมันเป็นช่วงที่ปกติราคายางก็จะสูงกว่ากว่าช่วงอื่นอยู่แล้วแต่เผอิญปีนี้มันไม่เคยมันไม่เคยมีเจ็ดสิบมาก่อนเอางี้แล้วกันแล้วปีนี้มันเจ็ดสิบอ่ะ
ใช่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 มันคือในรอบสิบปีนะผมว่าในรอบเกือบสิบปีเนี่ยมันไม่มีราคาที่ว่าแต่ถ้าถ้าจะไปอ้างว่ามันเป็นช่วงผัดใบเนี่ยผมบอกมันผัดใบทุกปีนะยาง
ใช่ไหมฮะ อืม สิบปี เออผัดทุกปี <laughs> เอางี้พูดพูดถึงราคาพี่สงวนถ้าเอาตัวเลขที่แบบไม่รู้เกษตรกรพออยู่ได้อะคุ้มทุนนะเอางี้เมื่อกี้พี่บอกสิบปีมันขาดทุนมาตลอดเอาที่แบบคุ้มทุนหรือพอจะอยู่ได้เนี่ยมันสักเท่าไหร่
ครับ ครับ ผมว่าหกสิบห้า
สักหกสิบห้า
ครับหกสิบห้าเนี่ยอยู่อยู่รอดเลยคือเกษตรกรเนี่ยจะไม่เดือดร้อนคือชีวิตแบบว่าแล้วต้นยางก็จะสมบูรณ์มีเงินเหลือซื้อปุ๋ย
อืม
มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนมีเงินให้ลูกได้ซื้อของใช้จ่ายใช้จ่ายส่วนตัวอะไร
อืม
คือผมว่ามันจะลืมตาอ้าปากได้นะถ้าถ้าหกสิบห้าขึ้นไปอะ
อืมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เชียร์ให้สูงขึ้นเรื่อยๆดีไหมฮะ
ใช่ครับใช่ผมก็เชียร์เชียร์อยู่ทุกวันเนี่ยเอาใจช่วยนะผมก็
อ่า เอางี้พี่พี่สงวนนอกนอกจากเชียร์นอกจากเอาใจช่วยมีแนวทางอะไรให้ภาครัฐเอาไปลองพิจารณาไหมฮะ
คือคือตัวนี้ตัวนี้ผมกำลังทำอยู่นะคือคือผมเนี่ยเป็นผู้บริหารโรงงาน ของสหกรณ์เครือข่ายยางและยางพาราจังหวัดตราดเนี่ยนะคือเราทำเราทำกลางน้ำอยู่
ครับ
คือผมบอกว่าทางออกที่ดีที่สุดนี่คือทางรัฐต้องส่งเสริมให้การแปรรูปปลายน้ำเนี่ย ให้เยอะที่สุดนะ
ครับ
เพราะว่าภายในประเทศเราเนี่ยการแปรรูปปลายน้ำเนี่ยมันยังต่ำอยู่ ส่วนมากเราจะขายแต่กลางต้นน้ำกับกลางน้ำไป
อืม อื
เพราะเราจะขายไอ้ยางแผ่นลมควันนะยางเอส
ม อืม
ที อาร์ ยี่สิบ เอส ที อาร์ ห้า แอล เนี่ยเราขายไปเยอะมากเลย คือเราไม่ได้ขายเป็นผลิตภัณฑ์ไปว่ายาง
อืมอืม ใช่
โน้นยางนี้อะไรไปอย่างเงี้ย
ยังยังดูน้อยอยู่
แล้วคนที่มาลงทุนอ่าคือเราไม่ได้แปรรูปส่วนมากเราขายให้ต่างประเทศเอาจริงๆเนี่ยนะแม้แต่ว่าโรงงานแปรรูปในประเทศไทยเนี่ย
อ่า ใช่
เขาก็ซื้อยางผ่านสิงคโปร์นะคือสิงคโปร์เป็นคนซื้อแล้วเราก็ส่งเข้าโรงงานในไทยอะ
อืม อืม
ไปแปรรูปเพราะมันเป็นโรงงานของไอ้ต่างชาติเขา
อ่ามาตั้งอยู่ในบ้านเราแค่นั้นเอง
ใช่มาตั้งอยู่ในบ้านเราแค่นั้นเองอะ
อ่า แต่คุณภาพเนี่ยถ้างั้นถามเพิ่มยางพาราไทยเราถ้าเอานำไปแปรรูปเนี่ยมันมันมันต่างกับที่นำเข้ามาจากประเทศอื่นไหมไอ้สิงคโปร์เงี้ยต่างกันไหมฮะ
มัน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 ต่างฮะคือในโลกนี้มีประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศผลิตยางที่ได้คุณภาพที่สุดแล้วคือตอนนั้นผมเคยคุยกับคนที่ใช้น้ำยางข้นไปทำลูกโป่งนะ
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาเข้าใจผิดมาตลอดเขาบอกว่าเขาคิดว่ายางไทยไม่มีคุณภาพเขาไปซื้อยางของเวียดนามนี่ยางข้นของเวียดนามแต่พอเขามาเห็นของเราแล้วเขายอมรับเลยและยางแผ่นลมควันเนี่ยไม่มีประเทศไหนทำได้ได้ได้เท่ากับประเทศไทยละเอาของเรามันชั้นหนึ่งเลยอะ
เออ เออ อ่า คุณภาพเราดีอยู่แล้วใช้ได้เอาไปแปรรูปบ้างอันนี้เป็นแนวทางที่ลองเสนอดูนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับพี่สงวนครับ
ครับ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 
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ